ำลังจะข้ามลำห้วยไปหาหน่อไม้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ลำห้วยก็จะค่อนข้างที่ มันลื่นนะครับผม หน่อยังไม่ใหญ่นะครับผม นี่ สวยๆนะครับผมหน่อไม้สวยๆเลย อันนี้ก็สวยงามครับผมโอ้โห สวยๆอันนี้วัวยังไม่ได้ขึ้นนะครับผมมันก็เลยมีให้เก็บให้ดึงให้เก็บให้เอานะแต่ถ้ามีวัวขึ้นมาแล้วก็ ไม่มีนะครับผม โอ้ ดวกๆครับผม สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับพรานหมีนะครับวันนี้พรานหมีก็ ขึ้นมาหาหน่อไม้เหมือนเดิมนะครับช่วงนี้หน่อไม้ก็กำลังออกเยอะนะครับพรานหมีก็จะหา หน่อไม้เพื่อที่จะเอาลงไปขายนะครับ ก็ เดินทางมาวันนี้ก็ประมาณ ผมลืมนาฬิกา โอ้โห ผมว่าอยู่ทำไมผมลืมนาฬิกา ตอนนี้ก็ราวๆประมาณ 10:55 นะครับผมจะ 11 โมงนะผมมีเวลาหาหน่อไม้ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะครับผมเพราะว่าตอนเที่ยงผมจะ ลงไป กระท่อมสาวเมินนะผมเพื่อที่จะไปแกงหน่อไม้นะ ตอนนี้ผมก็ได้ประมาณนี่2 หน่อแล้วนะครับผม ถ้ามันยาวไปนะครับผมถ้ามันยาวไปเราก็จะใบนะครับผม นี่ ใบให้มันสั้นๆนะ โอ้ย เสียดายมากครับผมมีดผมไป ซอยถูกแล้ว ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวใส่กระสอบเลยนะ แชวบ ไป เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับผม ก็ อีกประมาณ500 เมตรก็จะถึงป่าหน่อไม้นะครับตอนนี้ผมก็เอาหน่อไม้ตรงบริเวณริมถนนนะครับริมถนนทางเดินของชาวบ้านที่ขึ้นไปหาของป่านะ วันนี้ก็มากับน้องหมานะครับผมอันนี้เป็นน้องขาวนะที่ติดตามผมมาตลอดนะครับผม นี่ แล้วก็จะมีน้องหมาที่เดินป่าไปก่อนนะครับผม อีก3ตัว วันนี้ก็ มากับหมา4คน1นะครับ เดี๋ยว หามีดก่อนครับผมนี่ หน่อไม้หน่อนี้นะแต่ว่า มัน หน่อยังไม่ใหญ่นะผม นี่ สวยๆนะครับผมหน่อไม้สวยๆเลย อันนี้คือมีร่องรอยของคนมาเอาก่อนแล้วนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะน่าจะเอาได้ประมาณสัก 2-3 วันนะครับผม ของใครของมันนะครับผม วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะผม พอเดินลงมาปุ๊บก็เจอร่องรอยของคนเอาแล้วนะ โอ้ ได้อยู่นะผมอาจจะ เล็กไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับผม เสียงน้ำตกดังมากครับผมเดี๋ยวผมจะเลาะไปถ่ายน้ำตกให้ ทุกท่านได้ดูด้วยนะครับผม น้ำตกก็ เยอะนะครับผมบ้านพรานหมีถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ มันเป็นน้ำตกที่ผม เล่นใน EP ก่อนนู้นนะครับ สวยๆครับผม หน่อนี้ก็สวยๆนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวต้องเขี่ย ออกดีๆนะผมจะได้แทง ลึกๆ โอ้โห สวยๆเลยครับผม ตรงนี้ก็2หน่อนะผมอุ้ย ถ้าเจอแบบกอละ2หน่อ3หน่อ4หน่อนี้จะแบบ จะมีแรง บันดาลใจในการหาอยู่นะครับโอ้โห มันยาวแล้วนะผมก็จะตัดเอาช่วงสั้นๆมานะนี่ประมาณนี้ได้อยู่นะ นี่ โอ้โหนี่ สวยๆเลยครับผม นี่ประมาณนี้ เสียงดังตับเลยมีอีกไหมหนอ โอ้มีอีกครับผมฝั่งนี้ ถ้าเป็นหน่อประมาณนี้ก็จะหักเอาเลยนะครับผมแต่ถ้าสั้นๆก็ต้องใช้มีดนะผมนี่ตรงนั้นก็จะน่าจะใช้มีด เดี๋ยวมา ตรงนี้ก่อน นี่ นี่ครับผมถ้าประมาณนี้เรา ต้องใช้มีดนะ หน่อสวยๆนะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะใบนะผม ใบเอา ช่วงที่ มันไม่แก่นะนี่ หน่อนี้ก็ตัดเลยนะครับผมตัดปลาย แล้วก็ใส่กระสอบ กอนี้ก็ได้ประมาณ3หน่อนะครับผมสวยๆนี่ อันไหนที่มันยาวเกินไปก็ตัดทิ้งนะครับ นี่ น้ำตรงบริเวณนี้ก็ขึ้นเร็วมากนะผม ตอนนี้คือ เต็มที่ไปแล้วนะน้องหมาผมก็ เดินตามกลิ่นอะไรก็ไม่รู้นะผมเวลาขึ้นมา ตรงบริเวณนี้จะติดกลิ่นอยู่ตลอดเลยนี่ น้องขาวอันนี้ นี่ก็จะเป็นน้ำป่านะครับผม ก็ถ้ามาช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะระวังมากๆนะผม แล้วก็ ทางนะผมนี่ ค่อนข้างที่จะลื่นมากๆเลยนะครับเพราะว่าฝนตกนี่ดินก็จะลื่นสไลด์นะผมเวลาเดินก็ควรที่จะ ระวังนะ ผมก็ระวังสุดๆเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นดอกว่านดินนะครับผมไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรนะครับนี่ จะเป็นดอก เหมือนหม้อข้าวนะผมนี่ สวยๆเลย อันนี้เขาเอาไปต้มไป แช่ข้าวนะครับจะทำให้ข้าวเป็นสีม่วงนะผมนี่ เอาไปแช่ข้าวจะเป็นสีม่วงนะ กำลังออกสวยๆเลยนะครับ หรือถ้าใคร มีข้อมูลเยอะก็สามารถคอมเมนต์ให้พรานหมีรับรู้ได้นะครับผมเนี่ย สวยๆเลยนะกำลังออกเลย ดอกสวยๆนะครับ โอ้โห หน่อไม้ไร่ก็กำลังออกนะครับผมเนี่ย สวยมาก โอ้โห หน่อสวยๆนะครับผมอันนี้หน่อไม่มีมดนะแต่บางต้นมันก็จะมีมด นี่ ถ้ายาวๆก็จะหักเอาเลยนะครับ แต่ถ้ามันสั้นก็จะใช้มีดนะครับ ที่จะ ตัดเอานี่โอ้ยหน่อนี้ยังเล็กอยู่นะครับผม นี่เล็กมากก็จะปล่อยให้มันยาวนะครับผม หรือถ้ามันไม่ยาวก็มีวัวมากินนะครับวัวชอบกินมากๆเลยนะหน่อไม้ นี่ กอไหนที่มันแทง สั้นเกินไปมันก็จะแทงยากนะครับ กอนี้ได้3หน่อหน่อไม้ไร่นะครับผม ท่านใดที่สนใจหน่อไม้ไร่ ก็สั่งจองกันเข้ามาได้นะครับผม ส่งดิบก็ได้นะ ส่งดิบ ก็ราคาก็จะไม่สูงนะครับผม เพราะว่ามันไม่ค่อยได้เน่านะครับ ก็สามารถอยู่ได้ประมาณ 1-2 วันนะครับผม ไม่เน่าไม่เสียนะถ้า 1-2 วันแต่ถ้าเกินนั้นมันจะ เปื่อยนะครับผมก็ส่งแบบธรรมดาก็ได้นะครับราคาก็จะไม่แพง เดี๋ยวใส่กระสอบเลยนะครับผม หน่อไม้ไร่สวยๆครับอึ๊บ แต่หน่อเล็กเกินไปแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม หน่อเล็กก็เอาไปแกงนะผมเอาไปแกงอร่อยมากเลยนะ แทงยาก ก็ โอ้โห มา หน่อไม่ใหญ่มากนะครับพอดีแกงทุบแกงนะผมเอาไปทุบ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 แล้วก็แกงนี้อร่อยจริงๆนะครับผม หน่อไม้ไร่นี่นะ โอ้โห หน่อนี้มีมดครับผมต้องเคาะนะ สวยๆเลย หน่อไม้ไร่สวยๆ สามหน่อสวยๆเลยนะครับ มา เดี๋ยวจัดการเลย ชึบ หนึ่งหน่อ หน่อนี้ออกยากมาก โอ้โห มา หน่อนี้ นี่ครับผม กอนี้ได้3นะ โอ้โห หน่อไม้ไร่กำลังเริ่มออกนะครับผมนี่ ผมก็จะไม่ได้เอานะผมถ้ามันออกสั้นๆประมาณนี้ก็จะไม่เอาเลย เดี๋ยวก็จะไปหาเอาหน่อใหม่นะผมที่ มันยาวกว่านี้นะ เพราะว่าหน่อสั้น มันมีแต่มันเป็นเส้นนะผมถ้าเอาสั้นๆมันเป็นเส้น หน่อไม้ไร่ต้องเอายาวๆนะครับ มีไหมเอ่ยกอนี้โอ้มีแค่นี้นะ มันสั้นนะผม เสียงน้ำตกก็ดังๆนะครับ ตรงบริเวณข้างล่างนะ กอนี้มีไหมเอ่ย โอ้ไม่มีนะผมก็คือต้องลุ้นตลอดนะครับว่ากอไหนมีหน่อไม้กอไหนไม่มีหน่อไม้นะ บางกอมีแต่สั้นนะผมเพราะว่าชาวบ้านน่าจะมาหาโอ้โห เกือบครับผมเกือบแล้วผม มันลื่นนะผมนี่ มันค่อนข้างที่จะลื่นมากๆเลย นี่น้องหมาของผมนะวันนี้ก็ ยังไม่ได้ยินเสียงเห่าเลย ปกติจะได้ยินเสียงเห่านะครับ ไม่รู้ว่าจะข้าม ลำห้วยไปฝั่งนั้นได้หรือเปล่านะครับก็ต้องดูสถานการณ์น้ำก่อนนะ เพราะว่าป่าหน่อไม้ผมก็อยู่ฝั่งนั้นก็มีนะครับ น้องหมาผมไม่กลัวนะผม เพราะว่าน้องหมารู้นะครับว่าจะต้องข้ามไปฝั่งนั้นเขาก็เลยวิ่งลงก่อนไปเลยนะ แต่ผมก็จะ หาหน่อไม้ตรงบริเวณนี้ก่อนค่อย ข้ามไปนะครับผม นี่ มาเจอแล้วหนึ่งหน่อ แต่หน่อนี้ค่อนข้างที่จะมีมดนะครับ โอ้โห มดเยอะมากหน่อนี้น้อยอึ๊บ ก็คือต้องรีบนะครับผม บ้านผมเรียกว่ามดง่ามนะครับ ไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกว่ามดอะไรนะครับผมโอ้ แถวนี้จะเป็นหน่อไม้ไฟไหม้นะผมโอ้ย สวยๆเลย โอ้โห มาเดี๋ยวมาดูต้นนี้นะครับก้อนนี้ โอ้หน่อนี้ได้อยู่นะครับผมไม่เล็กเกินไป หน่อนี้ล่ะ หน่อนี้ก็ได้นะผมไม่เล็กอึ๊บ นี่ มีแต่หน่อสวยๆนะครับผม เพราะว่าวัวไม่ได้ขึ้นมานะถ้าวัวขึ้นมานี่แย่เลย ไม่ได้แม้แต่หน่อไม้นะผม เพราะวัวก็น่าจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมโอ้ เหมือนผมเจออีก หน่อหนึ่งนะ โอ้หน่อนี้ก็ใหญ่นะผม ใหญ่ๆสวยๆเลย โอ้ แทงยากมาก โอ้โห สวยๆนะผม สวยๆสะบึ้มสะบึ้ม นี่ วันนี้ก็น่าจะได้ประมาณ10 โลได้นะครับผม คิดว่าน่าจะครึ่งกระสอบหรือเต็มกระสอบนะครับผม ถ้าลักษณะประมาณนี้ หน่อนี้ก็สวยๆเลยครับผม โอ้โห แทงยากมาก ขา สวยๆสวยๆ กอนี้ก็ออกค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ อึ๊บ มา เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่า นะครับว่าจะได้กี่หน่อ ฝั่งนี้ก็2แล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ โอ้ มา ไม่ยาวเท่าไหร่ก็เอาได้นะครับผมนี่ โอ้โห บอนป่าช่วงนี้ก็สวยมากๆเลยนะครับผมนี่ ยิ่งเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ บอนป่าก็จะสวยงามมากๆเลยนะน้องหมาผมก็ไม่รู้มาจากไหนอีกแล้ว ผมเคยเอาไปปลูกอยู่นะ ปลูกใส่กระถางก็สวยมากๆเลยนะครับผมนี่ อยู่ที่กระท่อมสามเมินของผมก็ไปปลูกประมาณ 3-4 กระถาง เอาไว้ ถ่ายรูป ข้างแก้วกาแฟในตอนเช้าๆนะผมโอ้ย สวยมากใบก็ใหญ่อยู่นะครับผมเท่าฝ่ามือผมนะ แล้วก็จะมี ใบที่ใหญ่กว่านี้นะครับผมอันนี้สงสัยมันยังไม่สวยนะครับผมถ้าใบสวยก็จะเท่าฝ่ามือดีไม่ดีใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกนะฮะ โอ้โห หน่อนี้ก็ใหญ่มากครับผม โอ้ยไม่ได้เลย สงสัยต้องได้หักครับผม นี่ สวยๆเลยอันนี้สงสัยมีคนมาหาก่อนแล้วนะ อันนี้มันเกิดใหม่นะครับผม หน่อไม้ไร่สวยๆโอ้ กำลังเป็นหูกระต่ายเลยนะ ลำนี้ก็ ใหญ่สะบึ้มนะผมนี่โอ้ย ใหญ่สะบึ้มสะบึ้มเลย หน่อไม้ตรงบริเวณนี้ก็ เยอะพอสมควรนะครับอ้อย แน่นมากครับผมนี่ หน่อนี้ก็แน่นนะแล้วก็ มีหน่อนี้ด้วยนะครับผมโอ้โห แต่ว่าหน่อไม้ตรงบริเวณนี้มันจะไม่ค่อยหน่อใหญ่เท่าไหร่นะครับมันก็จะอยู่หน่อระหว่างประมาณนี้จะไม่ใหญ่เกินนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นหน่อไม้ฮวกหน่อไม้ไร่นะฮะ หน่อไม้ไร่แถวนี้ก็จะไม่ใหญ่ เพราะว่ามันอยู่ตามริมห้วยนะครับมันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่มันก็เลยมีแต่หน่อเล็ก โอ้โห ตอนนี้ก็กำลังจะข้ามลำห้วยไปหาหน่อไม้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ลำห้วยก็จะค่อนข้างที่ มันลื่นนะครับผม น้องหมาผมก็กำลังข้ามมานะครับผมนี่ อันนี้จะเป็นน้ำป่าทั้งหมดนะครับผมเนี่ย โอ้โหนู่น สุดยอดมากเลย น้องขาวก็กำลังหา มุมนะครับผมหามุมหาเหลี่ยมเพื่อที่จะ ข้ามมาอีกฝั่งกับเพื่อนๆนะครับ น้ำตกตรงบริเวณนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามอยู่นะครับถ้าไม่ น้ำมันไม่เหลืองนะตัวนี้ก็คือน้ำมันเหลืองเหมือนน้ำ ชาไทยนะครับผม ไป นี่ก็คงร้อนนะผม ร้อนก็คงลงไปแช่น้ำนะ โอ้ อีกตัวก็ ยืนชมวิวนะผมยืนชมวิวน้ำตกไป เดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่าครับผม